ดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่ฟินจะพามาชมสนามหลวงนะคะ ในกรุงเทพค่ะ
มาไกด์มาอะไรอยู่
นี่ค่ะ วัดพระแก้วนะคะ
แล้วคนไหนไม่มีตังค์รับจ้างไกด์เลย
เข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
现在这边呢，这边是大王宫。
<laughs>
我们可以看到有深山，有树木。
ยำจ้ายำจ้า
这个是
<laughs>
麦王。
นี่ค่ะ เข้ามาชมด้านในค่ะ สวยมากเลยค่ะ
วันนี้นะครับ เรามาเที่ยววัดนะครับ พระแก้ววังนะครับ เราจ้างไกด์พิเศษนะครับ เป็นไกด์ชาวจีนครับอ้าวไกด์ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
นี่เลย
เจียง
ไม่พูดจีนอ่ะตอนนี้คืออยู่ประเทศไทยอ่ะ
โอเค
ถ้าจ้าง
เป็นไกด์
สวยงามมากเลยค่ะ
เวลานะ ทุกคน อันนี้ให้เวลา1 ชั่วโมงพอ
นี่จะเป็นวังเก่านะคะ นี่ค่ะ สวยงาม
เฮ้ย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 
อันนี้เรียกประตู พิมพ์ ชัยศรีนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นวังเก่านะคะ เป็นวังเก่าค่ะ สวยมาก เราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วัดพระแก้ว วัดพระแก้วนะคะ นี่นะคะ ยักษ์จะมี2ตัวอยู่หน้าประตูนะคะ ตัวใหญ่มากเลย สวยงามมาหลามตา นี่จะเป็นเจดีย์นะคะ เจดีย์ ใหญ่มากเลยค่ะ สวย วัดพระแก้วมรกต นี่จะเป็นรูปปั้นหินนะคะ คนนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะคะ บน เข้าขึ้นมาดูข้างบนกันนะคะบนเจดีย์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามอารามตา ใครอยากมา กรุงเทพ มาชม วัดพระแก้วกันนะคะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ต้องใส่กางเกงขายาวนะคะผ้าใบหรือว่าห้ามใส่ขาสั้นมานะคะ ให้ดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย พี่เจ ทำไมไม่มีคนพูดให้ผมฟังในประวัติมาจากไหน ผมเป็นคนไทยนี่พูด
อันนี้เขาก็สร้างใหม่ค่ะ ซ่อมบำรุงใหม่
อันนี้
บริเวณรอบวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามอลังการมากเลยค่ะใคร ที่ขึ้นมากรุงเทพอย่าพลาดเลยนะคะ สนามหลวงวัดพระแก้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เป็นรูปปั้นพญาครุฑนะคะ มีอยู่สองตัวหน้าประตูค่ะ เรามาดูฝาผนังกันนะคะ เป็น รูปภาพ ฝาผนัง เกี่ยวกับ
ที่นี่เลย
สมัยโบราณราชวังสมัยโบราณ
ท้าววิรูหก นะท้าววิรูหกเป็นยักษ์ ตอนแรกเขาเป็นนาคควบคุมนาค
สวยงามมากเลยครับเพื่อน
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราไปดูตามฝาผนังกันนะ ทำได้สวยมากเลยค่ะ
ท้าววิรูปักษ์ หนึ่งในจตุมหาราชิกา
ศิลปะ สวยงาม
มีหนุมานมีเสก สุรเสน อันนี้อ่ะ
สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
มาถ่ายแล้ว
นี่จะเป็นรูปภาพวาด สวยงามอลามตา เป็น วัดที่สวยงามที่สุดใน ไทยเลยนะคะ เป็นยักษ์นะคะยักษ์ยักษ์ยักษ์ สวยงามอลามตา สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ประทับใจ พามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในจะสวยงามมากเลยค่ะ ข้างนอกนะคะจะเป็นแบบนี้สวยมากเลยค่ะ หน่วยราชการในพระองค์ เป็นวังนะคะ โอเคค่ะเจอกันทริปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.